นะครับ ก็พี่นิสาก็เลยเห็นว่าพวกเรานะไม่มีรายได้ก็เลยอยากให้น้องๆมีทางทำมาหากินนะครับเพราะว่าจะไปรอแต่เงิน YouTube ก็มันกินไม่ทันครับผมเดือนหนึ่งจ่ายครั้งหนึ่งนะครับ ก็เป็นผู้ใหญ่ใจดีที่มอบความอนุเคราะห์ให้เรานะครับให้เราลองขายดูนะครับถ้าขายได้ก็ได้เล็กๆน้อยๆพอได้เป็นค่าน้ำมันรถนะครับมันไม่ได้ได้อะไรเยอะแยะนะครับพี่ๆนะครับแค่ได้รวมๆกันแล้วก็เราไม่หมิ่นเงินน้อยนะครับได้นิดๆหน่อยๆแล้วก็เอานะครับเราเป็นค่าน้ำมันรถไปทำงานนะครับที่กกอกนะฮะคุณรัตดาให้หัวใจมาแอดนุกกี้บอกมีปลาส้มให้พี่นัทด้วยหนึ่งในนั้น55อุ้ยเจ้าของจริงเหรอ <laughs> โอเค ก็ขอบคุณ FC นะฮะ คุณ 909P ดูให้ตลอดกดให้ขอบคุณครับนะฮะคุณสุนทีแต่ลุงทำบุญวัด 10,000 ค่านะครับครับผม คุณ 909P ดีจังคงอร่อยขอบคุณครับคุณกนกพรสาธุสาธุมานะครับคุณ 909 ดีมากคุณกนกพรให้หัวใจมานะครับ909บอกว่าดีมากคุณราตรี Good morning ค่ะ Good morning ทุกท่านเด้อนะคุณบัวผัด ตามกดไลค์ให้หลายช่องอยู่จ้าที่เป็นช่องเล็กๆขอบคุณนะครับเมื่อคืนนี้ผมก็ไปตามดูช่องพี่ๆเล็กๆช่องที่อยู่กับอดิศรเนี่ยนะฮะ ช่องที่อยู่กับอดิศรเนี่ย FC ก็เห็นจะเห็นผมคอมเมนต์อยู่ในช่องบางหลายๆช่องนะ ช่องเล็กๆนะช่องเล็กๆเพราะว่า พวกผมน่ะก็เป็นกำลังใจให้กันถึงผมไม่ได้ไปกับเขาบางทีผมก็ไปให้กำลังใจนะ FC หลายๆท่านจะเห็นอยู่ว่าผมคอมเมนต์ให้การที่ผมคอมเมนต์ให้คือผมดูโฆษณาให้นะครับ ดูโฆษณาให้ชมโฆษณาให้เป็นกำลังใจให้กันนะพูดง่ายๆนะฮะผมรู้นะครับว่ามันเป็นยังไงช่องเล็กๆนะครับช่องเล็กๆต้องดิ้นรนนะฮะวันหนึ่งFC ลองคิดดูนะครับ <laughs> ปลาใหญ่ไม่ต้องห่วงเขานะปลาเล็กนี่แหละครับนะปลาตัวเล็กๆนี่ฮะต้องอยู่ให้รอดกันนะฮะ <laughs> ก็ต้องช่วยกันนะฮะช่วยเหลือกันนะฮะไม่รู้ว่าจะอยู่รอดกันอีกกี่ช่องนะฮะตอนนี้ก็ครบปีหนึ่งแล้วนะฮะ ขนาดคนยังสั่งนี่นะครับ <laughs> ผมก็รู้เลยว่าช่องอื่นก็ไม่ต่างกันนะฮะ ช่องอื่นก็ไม่ต่างกันนะฮะ คุณ909หอมอยากกินมากจ้านะครับคุณฟ้าใสดูวีออสตอนแรก <laughs> ถอดใจไปบ้านพี่นัทตอนนี้สู้ๆแล้วครับผมขอบคุณครับนะฮะคุณอุไลนะครับให้หัวใจมานะครับขอบคุณนะครับผมคุณกองทองให้หัวใจมานะครับขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านที่ไม่ทิ้งพวกเรานะครับพูดง่ายเราสู้ไปด้วยกันนะครับสู้ไปด้วยกัน ในส่วนของ การทำงานมันก็มีเหนื่อยมีท้อบ้างนะครับแต่ว่า ทำยังไงได้นะเราก็ต้องสู้กันต่อไปนะฮะ สายหน้าข้าวหน่อยครับโชว์ FC หน่อยครับว่าคุณทำคุณ
อุ้ยหนูใส่กางเกงมันจะดีหรอ
นะฮะ
เปิ้ลนะ
เอาน้ำใส่นะฮะเอาน้ำใส่นะฮะ
เอาแบบไม่เห็นตูดได้ไหม เอาประมาณนี้ได้ไหม
ครับ
อ่ะโอเค
สวัสดีทั้ง70ท่านนะฮะอู้มาแต่ใส่นะครับมา <laughs> Good morning นะครับผมนะฮะ ตื่นแล้วนะครับคุณนายนะครับคุณนายตื่นแล้วนะฮะ <laughs> คุณรัตติยาพรนะให้หัวใจมานะฮะ
เห็นหนูไหม
เห็นนะครับพี่ทีซูดี้สวัสดีจ้ะน้องนุกนะฮะ
สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ คือจะบอกว่านุกนอนไม่หลับไม่รู้นุกเป็นอะไรนุกนอนตอนตี 3ตอนตี 2ก็คือนอนยังไงก็นอนไม่หลับพลิกไปพลิกมาก็เลยไปเปิดไฟแบบ เปิดไฟดูนั่นดูนี่แล้วก็นอนอีกทีตี 3เอาไปเอามาพี่อดิศรตื่นตอนตี 5นะคะนุกก็เลย เนี่ยค่ะตาปวดตามากตาปูดตาบวมตอนนี้ Morning นะคะ
ครับผมสวัสดีทั้ง70ท่านนะมาดูลีลาการใส่ข้าวนะฮะ
นี่เหรอใส่แบบนี้เหรอ
<laughs> ใส่ พลิกดีๆนะ เอาฝาขึ้นก่อน ระวังระวังจับไว้หน่อย เพิ่งทำความสะอาดซิงค์เมื่อเช้าให้ FC ดูนะครับมันเคลิ้มเลยนะฮะ
โอ้ มันนี่คือว่าทำปลาส้มยังไม่ได้เคลียร์ครัวเลยแบบ
ทั้งปลาส้มทั้งทอดเนื้อนะครับ
มันไงแบบมัน
มันเยิ้มนะครับ
ทุกบ้านจะเป็นอยู่แล้วที่แบบเวลาทำกับข้าวแล้ว ถ้าเวลาเมนูไหนที่